สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกับครูเบนอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์อ่าเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะ อ่านะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะอ่าในหน้าที่ ยี่สิบสี่ เป็นโจทย์ปัญหาการหารนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในข้อที่หนึ่งค่ะ ในข้อที่หนึ่งแม่มีไก่ทอดสิบชิ้น ต้องการจัดใส่จานจานละห้าชิ้น แม่จะจัดได้กี่จาน อ่านะคะก่อนจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ นักเรียนต้องรู้ก่อนว่าโจทย์ถามอะไรนะคะ หรือโจทย์บอกอะไรเรามา อ่าโจทย์ถามว่าอะไรคะ อ่าสิ่งที่โจทย์ถามจะอยู่ ท้ายใช่ไหมคะอ่าจะอยู่ท้ายประโยคนั่นเองก็คือแม่จะจัดจานได้กี่จานอ่านี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะอ่าที่ครูเป็นขีดเส้นนะคะ อ่านี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์บอกอะไรมาให้บ้างคะอ่าโจทย์บอกมาว่าแม่มีไก่ทอดสิบชิ้นต้องการจัดใส่จานจานละห้าชิ้นอ่านี่คือสิ่งที่โจทย์บอกเรามานะคะ อ่าเมื่อนักเรียนรู้สิ่งที่โจทย์บอกมาแล้วแล้วก็รู้สิ่งที่โจทย์ถามแล้วต่อไปเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะอ่าประโยคสัญลักษณ์เอาอะไรคะอ่าเอาไก่ทอดทั้งหมด มาเขียนก่อนก็คือสิบชิ้นใช่ไหมคะ อ่าเป็นจุดปัญหาการหารหารด้วยอะไรคะ อ่าจะใส่จานใช่ไหมคะจานละห้าก็หารด้วยห้า เมื่อหารด้วยห้าเสร็จนะคะจะรู้ว่า แม่จะจัดได้กี่จานอ่าเท่ากับอะไรคะ อ่าช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่าแม่จะจัดได้กี่จานคะห้า สิบหารห้า สิบหารห้านะคะเอาอะไรคะเอาห้า เอาสูตรคูณไม่ห้าในการ หาคำตอบนะคะห้าคูณกับอะไรแล้วได้สิบ อ่า ท่องสูตรคูณนะคะอ่าห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบใช่ไหมคะห้าคูณสองจึงจะได้สิบดังนั้นแม่จะจัดจานได้กี่จานคะ อ่าจะจัดจานได้สองจานเวลาตอบให้นักเรียนตอบเป็น เลขไทยนะคะอ่านี่คือตัวอย่างนะคะในข้อที่หนึ่ง อ่าส่วนข้อที่สองนะคะครูเบนให้นักเรียนทำเองค่ะ อ่านะคะต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ยี่สิบห้านะคะอ่าในหน้าที่ยี่สิบห้า เหมือนกับหน้าเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวครูเบนจะทำให้ดูใน ข้อที่หกนะคะข้อที่หก พ่อต้องการแบ่งเชือกยี่สิบสี่เส้น เป็นสี่ ยี่สิบสี่ เมตรเป็นสี่เส้นเส้นละเท่าเท่ากันอ่ะ พ่อจะได้เชือกยาวเส้นละกี่เมตรอ่ะนะคะ พ่อต้องการแบ่งเชือกยี่สิบสี่เมตรเป็นสี่เส้นเส้นละเท่าเท่ากันพ่อจะได้เชือกยาวเส้นละกี่เมตรอ่ะโจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามว่า พ่อจะได้เชือก ยาวเส้นละกี่เมตรใช่ไหมคะอ่านี่คือสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์บอกอะไรมาบ้างคะโจทย์บอกมาว่าพ่อต้องการแบ่งเชือกยี่สิบสี่เมตร เป็นสี่เส้นใช่ไหมคะแล้วก็เส้นละเท่าเท่ากันอ่าสี่เส้นนี้ต้องแบ่งให้เท่ากันนะคะ อ่า เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะประโยคสัญลักษณ์ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คืออะไรคะ อ่าเอาความยาวของเชือกทั้งหมดก็คือยี่สิบสี่เมตร หารด้วยเขาต้อง แบ่งเชือกเป็นเท่าไหร่คะอ่าสี่เส้นก็หารด้วยสี่ เมื่อหารแล้วนะคะจะได้ว่า เชือกยาวเส้นละกี่เมตรใช่ไหมคะอ่าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอ่าตอบค่ะพ่อจะได้เชือกยาวเส้นละเท่าไหร่คะ อ่าโดยโดยเราจะเอา สูตรคูณแม่สี่ใช่ไหมคะในการหาคำตอบสี่คูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับยี่สิบสี่อ่าให้นักเรียนท่องแม่สี่พร้อมคุณครูนะคะ อ่าสี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่คูณหกใช่ไหมคะได้ยี่สิบสี่ดังนั้นพ่อจะได้เชือกยาวเส้นละเท่าไหร่คะ อ่าเส้นละหกเมตรนั่นเองนะคะ อ่า นี่คือตัวอย่างนะคะในหน้าที่ยี่สิบห้าส่วนข้อที่เหลือนะคะครูเบนให้นักเรียนทำเองค่ะ อ่านะคะต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ยี่สิบหกนะคะต่อจากในหน้าที่ยี่สิบห้าเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ เดี๋ยวครูเบนจะทำในข้อที่สิบนะคะให้นักเรียนดูนะคะอีกหนึ่งข้อนะคะ อ่ะแม่ซื้อผ้าสามสิบเมตรนำไปตัดเป็นผ้าม่าน ผืนละห้าเมตรแม่จะได้ผ้าม่านทั้งหมดกี่ผืนอ่ะโจทย์ถามว่าอะไรคะโจทย์ถามว่าแม่จะได้ผ้าม่านทั้งหมดกี่ผืนใช่ไหมคะโจทย์บอกอะไรมาบ้าง โจทย์บอกมาว่าแม่ซื้อผ้าสามสิบเมตรนำไปตัดเป็นผ้าม่านผืนละห้าเมตรอ่าประโยคสัญลักษณ์อะไรคะ อ่าสามสิบเป็นตัว ตั้งใช่ไหมคะ แล้วก็หารด้วยอะไรคะ อ่าหารด้วยห้า เพราะเขาให้ตัด ผ้าผืนละห้าเมตร เมื่อหารเสร็จจะได้อะไรคะ อ่าจะได้จำนวนผ้าออกมาว่าได้ผ้ากี่ผืนใช่ไหมคะ อ่า วิธีการเหมือนเดิมค่ะสามสิบหารห้า เราใช้สูตรคูณแม่ห้าใช่ไหมคะในการหาคำตอบห้าคูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับสามสิบ อ่าเดี๋ยว ท่องพร้อมคุณครูนะคะห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบใช่ไหมคะห้าคูณหก อย่างนั้นหกก็คือคำตอบ อ่าหกก็คือคำตอบก็คือแม่จะได้ผ้าม่านทั้งหมดกี่ผืนคะหกผืนอ่ะนี่คือตัวอย่างนะคะที่ครูเบนทำให้นักเรียนดูนะคะ อ่างานนะคะที่นักเรียนต้องส่งครูเบนวันนี้นะคะมีสามหน้าด้วยกันค่ะก็คือในหน้าที่ยี่สิบสี่นะคะ ในหน้าที่ยี่สิบห้า นะคะแล้วก็ในหน้าที่ยี่สิบหกนะคะสามหน้าด้วยกันนะคะ อ่าทำเสร็จนะคะถ่ายส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูเบนนะคะเดี๋ยวครูเบนจะตรวจให้นะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ